ใหม่ PanTum สองพันสาม Series วันนี้แอดมินจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าด้วย Bluetooth
สำหรับ
เครื่องพิมพ์ PanTum สองพันสาม Series ที่รองรับการตั้งค่าด้วย
ที่
Bluetooth ผ่านแอปพลิเคชัน PanTum ให้คุณสามารถตั้งค่าเชื่อมต่อเครื่องพิมพ์กับเราเตอร์ให้เครื่องพิมพ์อยู่ใน
ทำ เพื่อ
network เดียวกันง่ายๆ
กัน
ไม่กี่ขั้นตอนดังนี้ค่ะข้อแนะนำสำหรับมือถือหรือแท็บเล็ตต้องเชื่อมต่อกับ
ค่ะ
Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ไว้ก่อนการตั้งค่าเครื่องพิมพ์ด้วยนะคะเริ่มกันเลยค่ะ
มา
กดเพิ่มเครื่องพิมพ์พิมพ์จะเปิด
เครื่อง
Bluetooth ไว้อัตโนมัติเพื่อรอการเชื่อมต่อ จากนั้นก็กดเลือกเครื่องพิมพ์ แล้วก็ให้เราใส่รหัส Wi-Fi กดต่อไปตอนนี้ก็ให้เรารอเครื่องพิมพ์เชื่อมต่อกับเราเตอร์สักครู่นะคะตรงที่เครื่องพิมพ์จะมีสัญลักษณ์
ขั้น และ
Wi-Fi จะกระพริบเพื่อบอกสถานะของการเชื่อมต่อ จากนั้นก็กดเสร็จสิ้นค่ะ เราก็สามารถสั่งพิมพ์งานผ่าน Wi-Fi ได้เลยเพียงเท่านี้คุณก็สามารถตั้งค่า Wi-Fi ผ่าน Bluetooth ได้แล้ว ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมนะคะ ฉลาดเลือกเลือกแพนทั่มแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ